แม้ จะรักเธอ เท่าไร ฉันต้องคอยบังคับใจฉันให้เหินห่าง ทั้งที่ใจตัวเองอยากระบายให้เธอรู้บ้าง และเธอสูงเกินจะไฟ เธอคงจะไม่สนใจในคนข้างล่าง ที่เขาเฝ้ามองอยู่ ถึงแม้ไม่มีความหวัง ก็ได้แค่มองดู เพราะเขาทำได้เท่านั้น อาจไม่เคยอยู่ในสายตา เหมือนเธอไม่รู้ว่ากำลังหายใจ
หากลองคิดดูสิ่งที่อยู่ก่อนจะ
ทิ้งไปจากวันนี้จะไม่เสียใจ วันนี้จะไม่เสียใจ วันนี้
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟังแต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา
ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจ นานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน
เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญ ให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกหรือขึ้นสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวและจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิต ทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวนกลับคืน
ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี ฉันขอใช้ไปกับเธอ เธอคนนี้
เธอคนนี้ เธอคนนี้
และในครั้งนี้โปรดตัดสินใจ เรื่องราวเหล่านั้นผ่านมาแล้วให้ลบไปอย่าทำร้าย ใจของเธอ ให้โอกาสเจอกับความรักแท้
ที่เธอเคยฝัน ไว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย
ขอต้อนรับนะคะคุณเบนชลาทิศคุณโต Saksit คุณมาเรียมคุณเค้กและคุณคิววงฟลัวค่ะ
คุณภาพทั้งนั้น
เป็นการรวมตัวอีกครั้งในรอบ 10 ปีค่ะ ของวง B5 กันเลยนะคะ อย่างที่เราเนี่ยได้เห็นทุกวันนี้คือเราโตยังเห็นอยู่นะคะเมื่อกี้ก็เห็นแถวช่อง 3 บ่อยมาก
ไม่ไปทำอะไร
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะคุณเบนเราก็เห็นเขานะคะ แต่อีก 3 ท่านเนี่ยเราอยากจะอัปเดตคู่คุณหน่อย คุณคิวคุณทำอะไรยังไงอยู่คะ
ตอนนี้ก็กำลังทำอัลบั้มชุดใหม่อยู่ครับก็เลยค่อนข้างเงียบๆไปหน่อย
เก็บตัวอยู่ เดี๋ยวกำลังจะออกคุณมาเรียมล่ะคะ
มาเรียมก็ร้องเพลงพวกร้องเพลงโฆษณา อ่านรายการแล้วก็ มีตังก็ไปเมืองนอกทันที
มีตังก็ไปเมืองนอก
อ๋อเหรอ
ชอบวิธีการใช้ชีวิต
เค้กล่ะเค้กล่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นผู้บริหารฝึกหัดฮะอยากจะสร้างโรงงานเบเกอรี่
แต่นี่สิ นี่กำลังจะออกอัลบั้มที่เมืองจีนใช่ไหมโต
ต้องร้องเป็นเพลงอะไร
นั่นน่ะดิ
ภาษา
จีนนะครับ
เป็นภาษาจีน
อ๋อเหรอเหรอ
ผมมาอยู่ไต้หวันมา2 ปีครึ่งครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นแล้วคนทางนี้ทำยังไงอะคะ
ใครเหรอคนทางเนี้ย
ก็ใครอะ
เดี๋ยวนี้โลกใกล้ครับ FaceTime ก็มี
อันนั้นน่ะ ถามหน่อยเราในฐานะเป็นนักดนตรีนักแต่งเพลง เคยแต่งเพลงให้น้องไบรท์ไหมคะ
อ๋อมันเวลาแต่งเพลงมันต้องเอาจากสิ่งรอบตัวครับถึงจะอินครับ
นี่
พูดมาเลยดีกว่าว่าเพลงไหน
ชุดใหม่กำลังจะออกเดือนหน้าครับ
เข้าใจพูดนะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ให้ไปฟังเอา
แต่นี่ก็ไม่แพ้กัน คุณเบนธราทิพย์กำลังมีความรักอยู่เหมือนกัน
มากอะค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเห็นบอกว่ากำลังสร้างเรือนหออยู่กับแฟนอิจฉาทำไมมีแฟน
สวยอ่ะ
แต่เสียงว่าพี่เบนนี่อยากจะมีลูกชายฝาแฝดมากเพราะอะไร
คืออะไรอ่ะยังไงอ่ะ
ก็มันเป็นความใฝ่ฝันของเราตั้งแต่เด็กเลยคือเรามีความรู้สึกว่าเรารักเด็กมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งมันกลายเป็นความรู้สึกว่าเราอยากมีลูกของตัวเอง
มาถึงเรื่องงานคอนเสิร์ตกันดีกว่าเพราะเห็นว่าคุณ B5 มารวมตัวกันขนาดนี้ต้องมีอะไรพิเศษ
คือจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตของผมครับเราก็เลยอยากจะเชิญแขกรับเชิญที่มีความผูกพันกับเราไม่ว่าจะเป็นพี่ที่สนิทจนถึงแน่นอนก็ต้องมีเพื่อนๆที่ร่วมงานกันมาตั้งแต่10 ปีที่แล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆมาอยู่ในค่ำคืนที่มีความสุขของเรา
อ๋อเรียกว่า B5 จะมารวมตัวกันเป็นเฉพาะกิจในคอนเสิร์ตเดี่ยวของเบนเลย
ครับ
ก็คือจัดที่ Impact
Impact Arena ครับ
เมื่อไหร่คะ
วันที่ 5 ตุลาครับ
5 ตุลากี่รอบกี่รอบ
รอบเดียวพอแล้ว
รอบค่ำนะรอบค่ำใช่ไหม
ใช่ครับ
รอบค่ำนะเพราะฉะนั้นรีบจองตั๋วกันได้
จัดการนะใครเป็นแฟนทั้ง 5 คนนะก็อย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมแซ่บกันนะคะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ True Story Supermarket นะคะ อัญชวิกาค่ะ Top Shop ค่ะ เครื่องประดับ 77 ร้าน G My Millinery ค่ะ และณัฐฐามณีค่ะ
คืนนี้พวกเราสามแซ่บลาไปก่อนนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ